อ๋อสวัสดีครับ เอฟ ซี พี่น้องคนส่องป่าสู่ขู่สู่คน ทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวแล้วก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง พอกันกับบรรยากาศยามเช้าๆคือเก่าพี่น้อง กับคนส่องป่า พอกันเสาร์วันที่แปด ธันวาคมพี่น้องปีหกสี่ รอบปลากอคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้หาเก็บ เห็ดกอเห็ดร่วมทั่วไป กับยายเกดคนเดิมคือเก่า
สวัสดีค่ะโอ้ยหนาวแฮง
อากาศหนาวๆพี่น้อง รอบปลากอหาเก็บเห็ดกอเห็ดร่วม
อ๋อกำลัง
ตอนนี้กำลังปล่อยอีกสองดอก
แต่ว่าพอออกก็ยังหน่อยอยู่เนาะ
อืม
โอเค
ยังเกิดอยู่พี่น้อง ที่จริงว่าสิตามเห็ดบดเห็ดลม แต่ยังบ่ทันมีพี่น้องคาดว่าบ่เกินมือสองมือหรอก
อ๋อพอแล้วเนาะคนมา
โอ้ดอกงามตัวละ
มันนี่มันนี่ที่ยายเกดได้บ่ เอ้ยสวยสวย
เอามันแต่เสาอยู่พี่น้องเฮ็ดกอ พออีกแล้วจุ่มหนึ่งกำลังดันดินขึ้นพี่น้อง้
เอ ย
สีงามแห้งผล
สีสันเนาะ อุ้ยขาเป็นขาอีกแล้วพี่น้อง
เอาข้างหลังอีกจุ่มหนึ่ง เราตามหมที่เคยได้ล่ะพี่น้อง ฮะจุ่มยางงาม เอ้าพี่ดอกหนึ่งยายเกด
แต่
พี่ ที่แรกบ่เห็น
โอ้
<laughs>
โอ้
กำลังดันซอง้ขึ้นเบิ่งบ่ดีบ่เห็นนี่
โอ ก็มีแต่ตะเอะแต่แอะแต่น้องมันนี่
เออมีแต่ดอกงามๆเด้อมื้อนี้
คือผู้เก็บแต่น้องมันนี่
เอ้า ยังมันคือเก่าอยู่พี่น้อง หลังจากหายไปมื้อนึงพี่น้องเมื่อวานนี่ติดภารกิจ ก็เลยบ่ได้เข้าป่า มื้อนี้เลาะป่านำกันคือเก่าพี่น้อง ยายเกด พูดแนมไปแดงๆแม่นได้พุ่น ห่างสิบกว่าเมตรก็ยังแนมเห็นอยู่เฮ็ดก่อแม่นบ่
โอ้อีหลีอีหลีแม่นแม่น
แม่นบ่
เออ เอามันขึ้นมาออกจาก
บ่เคยเห็นออกเนาะ สองดอกบ่แม่นอีหลีเนาะอุ้ยดอกงามแฮงพี่น้อง
เออ ออกพิษหอมพิษหมอง
ผมบ่เคยเก็บ
บุ้ยสีสัน
อ๋อพอหลายจุ่มอยู่พี่น้องผมนี่
สาม
สามสามจุ่มบ่แม่นจุ่มงะแหละ
เออ เออ
กำลังเริ่มงาเริ่มบานแล้วพี่น้องกำลังงาม
เนี่ย
แปดธันวาคมก็ยังมีให้เก็บอยู่พี่น้อง อาจสิบ่หลายแต่กะขยันเลาะ อ๋อผุนดอกหนึ่ง
เอ้ยเนาะฟองสีเด้เนาะผมละดอกสองดอกนี่
ถ้าใจก็อยากได้โฮมละสิบผุนละ
<laughs> บ่ได้ดอกนะนี่
ถ้าเป็นไปได้
อุ้ยหาดีๆนี่เถอะ
เอาหาดีๆเทื่อฟุกเทื่อมันเต็มตาอีกคือมือนั้น ผมหนึ่งเฮ็ดกอ
มา คืออยู่เนาะ
พอเรื่อยๆก็คืออยู่
นี่ให้ลังแหล่เห็นอยู่บ่
เห็น
นี่ได้ดอกหนึ่ง
ได้ล่ะ
นี่
เฮ็ดน่ะแหละ
เออ
เอาเฮ็ดน่ะแหละก็เกิดพี่น้องมานี่ บืนเกิดเนาะ
อืม แหล่อีหลีจ้ะ
อืม
ไม่ได้แหล่อีหลี
พี่ทั้งหลังพี่ดอกหนึ่ง
โอ้
มึงมึงยังใส่ได้บ่
ได้เฮ็ดนาน
หาง่ายพี่น้องปลาแถวนี้มันสิเป็นปลา ปลาโล่งพี่น้องข้างล่างสิแปน ข้างบนสิทึบ มาแล้วอีก
หน้าหนาวมันก็งอตัว
ดอกงอเลยเนาะ
เออ คนก็ยังสองสัน
อากาศหนาวเติบอยู่พี่น้องตอนนี้
นี่เฮ็ดเพิงเลือดมัน
เอาผึ่งขาไล่
เฮ็ดเพิงกะไล่
อู้ดอกงามตัวละ
เออมันเถาถิ่มเลย โอ้ยฝนขาเป็นขา
เอาส่งไปตามหมานอยู่ดอกพี่น้อง เฮ็ดหยัง
โอ้โหถ้าเอิญเฮ็ดเพิงกีกะ
โอ้
เฮ็ดเพิงสีชมพู
เผิงสีชมพู
จะได้ค่อยออกเฮ็ดแห้ง
มันเคยออกตัวละ
โอ้ดูค่ะเจอขนาดเดือนหก
อืม
สี่ดอกนี่
เผิงสีชมพูบ่
บ่นี่นี่เฮ็ดอันล้างตับล้าง
เฮ็ดลังสามเนาะตัวนี้เฮ็ดแดงสามลังแหล่บ่
ล้างแหล่ ล้างแหล่แหล่อีหลีพี่ดอกหนึ่ง
อ๋อมีดอกหนึ่ง ส่งหมานอยู่ตัวละพี่น้อง
อืม แต่มันบ่เถามันบ่หนุ่มสิหลายอยู่
แดงบ่
เออเฮ็ดแดงมัน
อ๋อนี่เด้อ เอฟ ซี พี่น้องเฮ็ดแดง
เออ
ส่วนเฮ็ดแดงกับเฮ็ดกอแตกต่างจังไดเพิ่นว่า
เอานี่เด้
พี่น้องเพิ่นถามมา นี่คือเฮ็ดแดงพี่น้องขอบดอกแยกเกดแข้งอ่านี่คือเฮ็ดแดงมันสิบางพี่น้อง
เฮ็ดกอม
ส่วนเฮ็ดกอขอบดอก
นะ
หนา ขากะใหญ่กว่าพี่น้อง นี่คือความแตกต่างเฮ็ดกอกับเฮ็ดแดง อ้าวเฮ็ดนาแลพี่น้องบ้านนี้ ยายเกดเห็นจักดอก
เห็นดอกเดียว
เห็นดอกเดียว
เออ
โมแมนมีหลายดอกอยู่พูด นี่นี่
โอ้
นี่สองดอก
ดอกหนึ่งนิ่ม
นิ่มบ่
ตัวหนึ่งนิ่มตัวหนึ่งได้
นิ่มเนาะ ได้ดอกหนึ่ง
อืม ได้ดิ
เนาะกี่ดอกนี่งาม
โอ้คุณให้แม่อยู่คุณ
อืมมันโดนอากาศหนาว
มันเลยหดเนาะ
เออ
มันได้พับเขามันหนาว
อืมอาจสิบหลวงบ่หลายเด้อพี่น้องแต่ก็พอได้เก็บได้เล่มอยู่ เฮ็ดหยังยายเกดนี่
แล้วบ้านเห็น
เบิ่งเบิ่ง เฮ็ดผึ่งบ่แม่นผึ่งแดงข้ามบ่
เฮ็ดผงแดงค่ะ
แม่นบ่
อืม คือหลี่แท้ละ
โอ้โหจกระวังแนวมันเหมิด ยังดีดีบ่
โอ้ยมันนิ่ม
นิ่มบ่
เออเป็นเสื้อ
อ๋อ ไปเป็นเสือ อากาศหนาวมันเลยนิ่มเนาะ
เออ
ตัวนี้เป็นเฮ็ดนาแหละ
อืมน่าแหละ แหล่โพดแหล่จนซ้ำ
ใส่อีกดอกหนึ่ง
อู้ยหนังแง่ไปวามขาเห็ดนั่น
ยังได้บ่
โอ้บ่ได้
นิ่มแล้ว
นิ่มไปเป็นเสื้อ
อืมโดนอากาศหนาว พี่ลอกขึ้นไปสิเบิ่งเฮ็ดกอ พี่ขึ้นไปทางพี่ ไปออกไปยายเกด
แม่น
<laughs> มันสร้างเป็นแต่
ออกไปเรื่อย
<laughs> หลงฤดูคักเนาะ
ๆเออออกไปเรื่อยๆก็เก็บไปเรื่อยๆแล้วผู้เก็บ
<laughs> หน้าหนาวยังเกิดอยู่พี่น้องละโงก ฮะงงคือกันกับสภาพอากาศ ปีนี้เฮ็ดกอบ่ยายเกด
เออ
คือเกิดหกแท้เนาะ
ตัดผมมาพออีหลีอยู่
อ๋อดอกงามๆ มีดอกเดียวบ่
ดอกเดียวของบ้านหาทัวเด้
อ๋อลองหาสักตัวบ่ ปล่อยอีกดอกนึงพี่น้องเกิดหกคัก เฮ็ดก่อเนาะ
เออ
นี่อยู่นี่ดอกนึงยายเกด จุ่มบ่ใหญ่ปานใด
นี่บ่
เออ เห็นบ่สองจุ่ม จุ่มหน่อยๆแฮะจุ่มไว้ปกไว้บ่
เนาะ
นี่เอาแต่ดอกงาม
ดอกหน่อยมันก็ว่าบ่ออกอู้ยมึงมาได้อีกแล้วนี่ สิออกเบิดแถวนี่
รอไปนี่เนาะ
อืม
รอไปรอทางไปนี่ เดี๋ยวที่ไปเอารถ อีกดอกนึงเห็ดกอ
เอออยู่เนาะ
ดอกงามอยู่
อืม จะได้เฮ็ดก่อนนะมัน
สิมันแต่เห็ดกอนี่ล่ะเห็ดอื่นก็มีป้าปลาย ก็ถือว่าดีอยู่พี่น้องยังมีเห็ดกอให้เก็บอยู่ นี่เงาใหม่ยายเกดดอกหนึ่งมหัวาสิยังไดหรือบ่ มันบาน
โอ้ได้อยู่
ได้บ่
ได้ได้ ขึ้นนี่ละขี้ปน
จีปนเนาะ
โอ้ยออกไปเรื่อยๆงาม
งามอยู่ตัวล่ะ อุ้ยดอกใหญ่แห้งพี่น้องมึงแน่พุ่น
ขาเป็นขา
ไก่สิเศร้าเกิดแล้วล่ะต้นกอต้นนี้มันสิตายละ
มันตายบ่เกิด
อืมถ้าต้นไม้ตายมันก็หายไปพี่น้องเพราะมันอาศัยอยู่ตามหากไม้ จุ่มหนึงพี่น้องเฮ็ดกอ
โอ้ยหนาติดสีกระโปบแน่เนาะ
อืม มาเต็มตาง่ายเนาะแนวนี้
<laughs>
พี่น้องลงออกมาจังไดดอกเดียวงามงาม
โอ้ย
เฮ็ดหน้าแหล่
หนาวจนหอเนาะ
นะรอไปเรื่อยๆพี่น้อง รอหลุนน้ำกันสายๆพุ่นล่ะ สรุปยอดว่าสิเต็มตาหน่อยยายเกดบ่มื้อนี้ เป็นเฮ็ดปลายฤดูกาลอีหลีล่ะล่ะพี่น้องเริ่มมีหน่อยลงหน่อยลงล่ะตองบ่
อืม
ผึ่งตองผึ่งขจร เอิ้นบ่คือกัน
เนี่ย
คือกันที่ความแสบ แสบคือกันพี่น้อง เอาเห็ดแดงซ้ำอีกดอกหนึง
งามไหมเนาะ
เก็บทุกเห็ดล่ะพี่น้องมื้อนี้ อีกดอกหนึงพี่น้องเห็ดกอจนกีบดอกแตก
โอ้จนแตก <laughs> จนแตกขนาดเนาะ
อืมเริ่มมีหน่อยเลยเด้อพี่น้องเอ้ยไก่เบิดฤดูกาลอีหลีล่ะล่ะบาดนี้ ดินก็เริ่มแห้งคักแล้ว เอ้าแดดเริ่มแจ่มเริ่มอุ่นแล้วน้อยจะเกตบาดนี้
แม่นทำว่าท่านถอดอยู่
<laughs> หนาวคักอยู่พี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้ยายเกตพอผึ่งคาไล่บ่
เออดอกแรก
ออกแรก ลักๆที่เจอแต่เฮ็ดกอเด้อพี่น้องมื้อนี้ผึ่งคาไล่กำลังพอดอกแรกนี่
แม่น ทางหลังมีแต่เห็ดกอนะ
เฮ็ดกอบ่บัดนี้
เฮ้ย
โอ้รอพ่นมองเคยเก็บบ่ เป็นปลาโป่งพี่น้องเฮ็ดเลยเกิดดี จูมงามแห้ง
งามนี่ว่ะ
ปาดสองจูม
สองจูม หมานเห็ดกอแล้วมัน จูมหนึ่ง
กะสิยังเต็มมีแต่เฮ็ดกอยละหลักๆ
เออ ทางหลังอีกสอง
อ่ะทางหลังอีกเนาะ หลังแตกเบิดเนาะ อยู่กลางแจ้งสิล่ะนี่
กลางแจ้งทั้งแดดทั้งหนาวเด้
อืมทั้งแดดทั้งหนาว อ่ะพี่ดอกนึงพี่น้อง เกิดก็เริ่มแตกเนาะ
เออเกิดเริ่มแตกเริ่มดอกหน่อยไปแล้ว
มันโดนแดดโดนหนาว อ้าวไก่เบิดฤดูกาลจริงๆแหละล่ะพี่น้อง ก็ยังพอได้เก็บปลาปลาย พอได้พอพี่พอน้อง คาดว่ากลางเดือนบ่แน่อาจสิเบิดน้อยจะเกต
เบิด
เพราะดินแห้งเร็วแห้ง นี่อีกดอกนึงพี่น้อง
อยู่
เห็ดกอ กะสิมันแต่เห็ดกอยล่ะพี่น้องมื้อนี้ ก็ถือว่าดีอยู่ ยังมีพ่อได้เก็บผมละดอกสองดอกไปเรื่อยๆ พออยู่แล้วพี่น้องกลางแจงเลยโอ้สีแดงงามตัวนี้
เออ ตัวนี้งามอยู่ตัวนั้นที่จน
ตัวนั้นแตกเนาะ เอาส่งหมันอยู่พี่น้องหมันอยู่หมันอยู่
เอ
อ่าดอกนี้ออกแตกๆ
อ ทางหลังโพดนี่เด้
แต่ก็โอเคอยู่
นี่หลังโพดนี่
หลังพ้นก็มีเนาะ
เออ
บานคือกัน
บ้าน
อืมแสดงว่าบ่มีคนมาหาตัวนี้เขาเข้าใจว่าเฮ็ดบ่ออกโอ้มาตาที่ตนแต่บัด
อ่า แม่น <laughs>
เบิ่งพี่น้องสภาพเฮ็ดมันโดนหนาวโดนแดด
แต่ได้อยู่
แต่ก็ยังกินได้เด้อพี่น้องรสชาติยังคือเก่า
โอ้กำลังได้อยู่ได้นี่
นะขึ้นไปเบิ่งโฮมข้างบนพุ่น อีกดอกหนึงพี่น้อง พอแต่สีแดงๆเด้อมื้อนี้
ฮะคนมันนะ
สีงามอีหลี สีสดสีงามพี่น้องเฮ็ดกอ เบิ่งเด้อพี่น้องสภาพเฮ็ด
แตกหอดอันแตกเออให้ก้นปากผู้เจ็บเลย
แต่ว่าดอกอื่นบ่เป็นจังซี่เด้อพี่น้องคันเห็นดอกนี่บ่เป็นตะกินเด้อนี่ มันโดนอากาศหนาวพี่น้องเฮ็ดพึ่งคาไล่ล่ะนี่ หน้าแตกหลังแตกเบิด
แตกเป็นลายอยู่เนาะ
ไปย้อนได้เนาะเสื้อผ้าบ่ได้ใส่คือคน <laughs> ยายเกดส่งสีมันเฮ็ดกอล่ะพี่น้องมื้อนี้
มาในกอแล้วหมดนี่
ตรงนี้ดอกงามแห้ง
อุ้ยจูมบ่
มีจุ่มโอ้ยฟอไปแล้วนั่น
อืมจูมมันของฟอ
อืมมันฟอไปแล้ว
อุ้ย
ปวก
ปวกก็กิน
ปวกก็กินหอดเฮ็ดเนาะปวกก็ได้ อืมยังใส่ได้อยู่
แต่ได้อยู่
อ๋อก็ส่งสีมันอยู่ดอกพี่น้องเก็บตามสภาพเฮ็ดละมีหน่อยเก็บหน่อยพี่น้องมันเป็นเฮ็ดปลายฤดูกาลล่ะ ขาดว่าอีกกลางเดือนก็คือซีเมนแทบบ่มีแล้วล่ะพี่น้อง เฮ็ดดินเฮ็ดร่วมทั่วไป ถ้ามีก็ล่อรุ่นเฮ็ดบดเฮ็ดล่มเฮ็ดขอนพุ่นล่ะพี่น้องถ้ามันเกิดเนาะ
ก็
นั่น เฮ็ดนานี่มันขาสั่นมันอยู่ใต้ตองอืมที่บ่คือเฮ็ดหนาฝน
ถ้าสันพะโล
เอ้ามาเรื่อยๆอยู่พี่น้องเบิ่งตายายเกดบัดนี้
โอ้ยกะมันแล้วเนาะ
นั่น มักสีสันพี่น้อง สูตรศาสตร์ดีครับ เอ้าหมานอยู่พี่น้องมื้อนี้ ว่าสิขึ้นเบิ่งเฮ็ดบดเฮ็ดล่มก็ยังบ่ทันได้ขึ้นพี่น้อง สภาพอากาศยังหนาวแห้งอยู่ อีกดอกนึง
นี่ก็
เห็ดกอหมานเห็ดกอเด้อพี่น้องมื้อนี้
ทางงามอีหลีอ๋อ ทางหลังเฮ็ดเปิงตองบ่
ต้องตองเบิ่งกระจร
เออ
ดอกงามตัวละเนาะ
อืมงาม
แสบคือกันพี่น้องเฮ็ดตัวนี้ นานาเดือนหกกันหลายได้เนาะ
หลาย
นานั้นคนบ่ค่อยสนใจ ดอกนึง
สันก็สันโพดเห็นว่าก็ได้
ทมละดอกสองดอกเนาะ
อืม
เป็นตาเต็มบละตายายเกตมัน
ว่าบ่เต็มก็ซ้ำนี่ก็โอเคแล้วเด้
เนาะ ถือว่าโอเคแล้วซ้ำนี่มันเป็นเฮ็ด
เออ มันจะเฮ็ดก่อ
เฮ็ดปลายฤดูพี่น้องซ้ำนี่ก็สุดยอดอยู่ถือว่าหมานอยู่ ดอกงามได้ยายเกตพุ่นดอกหนึ่ง
โอ้
อ่านี่ดอกหนึ่งเอาดอกนี้ก่อน
เอานี่ดอกนึงบ่
อืม เอาหน่อยๆก่อน
อ๋อ
เทาๆไว้ที่หลัง
<laughs> หลุนยายเกดว่ะ
<laughs> รุ่นยายเกตพุ่นพุ่นเอาไว้นี่
โอ้ หลุน
เอาต้องนี้
หลุน เขาให้เก็บที่หลังเนาะหลุนนี่
อืม
<laughs> หลุนกับพริกกับเกลือ
เออ แซ่บคือกันล่ะพี่น้องดอกบานเว้าตามเบาเฮ็ดกอนี่คือดอกบานแซ่บกว่าดอกจูม พี่ดอกนึง ดอกบานเอาไปย่างพี่น้องย่างย่างไฟ ตำปน ปนเศษไข่จักหน่อย
โอ้คือกบไง
เขาง่ายเนาะ อยู่ใต้ตองปันกบง่าย หลังแตกเบิดขนาดอยู่ใต้ตอง
หนาวแห้งเลย
เนาะไก่เต็มตาจะเกตแล้วพี่น้องบ้านนี้
มันมีติดอยู่ยังหลายห่มอยู่
ลักๆเฮ็ดก่อเนาะ
เออ
มื้อนี้
มันเฮ็ดก่อน
มาเฮ็ดก่อมื้อนี้ เอาอีกบ่
พอแล้วเนาะเอาเบิ่งสิลองพูดมนต์จองปลามันสิเห็นบ่เอา
ใส่ละ
เอาเอา
<laughs>
เอาเอา
โอ้นี่เด้ อยู่ใต้ตองปันกบเขาไงนี่แน่พี่น้องเฮ็ดนานี่มันสิขาสั่น
บุญเนาะเพิ่นสิเห็นบ่
อืองามแห้ง เลยสิ
เต็มแท้ตา
เต็มแท้คันแนวนี่สี่ดอกเนาะผมนี่
แม่น
ประทาอยู่ผมนี่
เบิ่งคักหรอบ่ห่มนั่น
บ่ท่านขากได้ล่ะเป็นไปเบิ่งอีกแน่ ถึงดำมาเยเกต
โอ้ดำสนิท
โอ้ทะเงิดแน่งถึงดำยังมีอยู่
ดำสนิทเลย
ดำมีลี่ร้อนตัวนะ อ่ะเห็นดอกนึง
โอ้ย
แม่นบ่
เนาะดำมันเลยไปดำโผดดำโผด
เดี๋ยวเด้อ
นี่
ดำได้ดำดีพี่น้องโอ้เป็นตะเกียงแสบแม่ง
แค่หน่อยใช่ละ
ยังมีอยู่เนาะผึ่งดำเนาะ
อืม
พี่น้องผึ่งดำอีกแล้วเกิดใหม่บ่เหรอยายเกดมึงแน่
จัก โมโหคือกัน
เดายากเนาะมันเป็นเห็ดปลายฤดู
อืม ออกจนมองออก
ถ้าเป็นหนาฝนน่ะถ้าเห็นอย่างสี่นี่เกิดเหย้าได้นี่
เนียน
แต่ปลายฤดูแล้วก็เดาบ่ถือคือกันเอาผึ่งดำอีกจุ่มหนึงพี่น้อง ผึ่งดำยังมีอยู่
ดำโผดดำโผด
เนาะตายายเกดก็ ถือว่าเต็มแล้วล่ะพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่มื้อนี้ ดินก็เริ่มแห้งคักแล้วพี่น้องขาดว่าอีก บ่โดนก็คือซีเมนเบิดล่ะพี่น้องเฮ็ดดินเฮ็ดร่วมทั่วไปเฮ็ดผึ่งทั่วไปตามป่ากอ มีบ่ยายเกด บ่มีบ่ พออีกดอกนึง
นะ
กำลังมุ่งหน้าว่าที่
ถุงมือ
อวยเมื่อทั้งบ้านพุ่นล่ะพี่น้อง
จะถอดถุงมือ
<laughs> เตรียมถอดถุงมือเตรียมกลับบ้าน
สี่ดอกนึง
มาพออีกอยู่ ทั้งนั้นก็มีบ่
เออ
สองบ่คือดอกเดียว
สองหนึ่งสอง
อ๋อ เอา
ที่หลังเห็นดอกพุ้น
จุ่มน้อยๆ
กันว่าพอออกก็ยังแตกขึ้นเสยอยู่
ยังเกิดใหม่อยู่เนาะ
อืม
หลังแตกหลังนี่เบิดก็ยังคุ้มเกิดอยู่อยากให้คนเก็บค่าเฮ็ดก็ได้ <laughs> อ๋อหลังจากเก็บผมนี่เลาะเบิ่งทั่วๆกะถ้าบ่หมานก็คือสิแม่นเดินทางกลับบ้านเด้อพี่น้องบ้านนี้ ยอดเฮ็ดของยายเกดก็ถือว่าโอเคอยู่มื้อนี้
มีแต่สีแดงเลย
อืม แดงล้วนเลยผึ่งดำก็ได้มานิดหน่อยพี่น้องสี่ห้าดอก ก็อีกบ่
โอ้จุ่มหน่อยหนึ่ง
แต่ขึ้นมาอีก
แต่ขึ้นมาอีกนี่
อืม ว่ามันสิอีกมือสองมือมันสิได้เก็บอีกอยู่บ่เนี่ย
เก็บ
หาจังรอรุ่นน้ำคนสองป่ากับยายเกดพี่น้อง รุ่นน้ำกันจนดอกสุดท้ายพุ่นละพี่น้องสำหรับปลานี่ว่ามันสิเกิดสิ้นสุดมือใด รอรุ่นน้ำคนสองป่าพี่น้อง กะซ้ำเฮ็ดบดเฮ็ดล่มเฮ็ดขอนเกิด เงียบแห้งปีนี้เฮ็ดบดก็ได้ก็บ่
เออ
ดอกบานเนาะ
เต็มที่แล้วนี่
บานเต็มที หารุ่นนี้ละอย่างไฟแสบ
เอาใส่อีกตาหนึ่ง
เนาะคนบ่อยากให้ไปปนแนวงามเพิ่น
<laughs>
<laughs> ถึงเขาค่ำ
อืม อืม
ยังเกิดอยู่เนาะ
นี่จุ่มหนึ่ง
นี่จูมหน่อยๆก็ยังอยู่ตัวนี้
นะ จะออกจังได้
ออกไปทัว ออกตามหมองซุ่มๆเนาะ
อืม
ไปทางไหนต่อ กลับบ้านเนาะบ้านนี้ ฮะคือที่แม่นเดินทางกลับบ้านละพี่น้องบ้านนี้ เริ่มซ้ายละ ยอดเฮ็ดก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องมื้อนี้เป็นเฮ็ดปลายฤดูกาลใดสำนักก็ถือว่ามาพี่น้องในที่สุดก็เดินทางมาฮอดท้ายคลิปพี่น้องบ้านนี้ สำหรับคลิปวันที่แปดธันวาคมปีหกสี่ ยอดเฮ็ดที่ได้ที่หมานก็สุดยอดอยู่พี่น้องมันเป็นเฮ็ดปลายปลายฤดูกาล เฮ็ดเกิดฟ้าไอ้ผ้าหนาหนาวพี่น้อง เฮ็ดบ่มีฝนเฮ็ดน้ำหมอก ดอกก็จนแตกพี่น้องก็ยังอยากเกิดอยู่เฮ็ดก็ได้ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง อลังการคือเก่า เอาล่ะพี่ล่าน้องกลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยเด้อพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าพี่น้อง คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชมล่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่ร่วมเดินทางกับคนส่องป่าทุกมือทุกมือพี่น้อง ก็รอลุ้นน้ำคนส่องป่าพี่น้องว่าสิสิ้นสุดมือใดไอ เฮ็ดดินเฮ็ดร่วมทั่วไป เก็บจนดอกสุดท้ายพุ่นละพี่น้อง จังพอกันคลิปใหม่มือใหม่ อ่ามือนี้ บอกพี่บอกน้องกลับบ้านยายเกด
สวัสดีค่ะกลับบ้านนอนค่ะมื้อนี้
ส่วนวิธีหาอยู่หากินอย่างอื่นก็สิมีอยู่เด้อพี่น้องแต่ตอนนี้ยายเกดยังห่วงเห็ดอยู่ หลังจากเห็ดเบิดพุ่นละพี่น้องคนส่องป่ากับยายเกดกับบ่ท่านไปไสดอกพ่อพี่พ่อน้องคือเก่าละพี่น้อง ในรูปแบบการหาอยู่หากินวิถีอีสานบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง จังรอลุ้นน้ำคนส่องป่ากับยายเกด หากลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ สวัสดีครับ